ไม่เป็น
<laughs> โอเคเราเก็บไฟไว้ฉายในถ้ำนะรู้สึกถึงความเย็นไหมครับ เฮ้ยเราเหมือนเรากำลังจะเดินเข้าตู้เย็นนะเนี่ยใช่ปะไหนไหน ไหนวันนี้เรามาเจอแล้ว มาเลยพ่อถ่ายปี๊ดไม่วิ่งปี๊ดเดินกับพี่ปื๊ดเดินกับ
ถ้าป่าเรื่องแบบตอนที่มีไดโนเสาร์อ่ะ
เหมือนไหม เหมือนป่าที่มีไดโนเสาร์เลยไหมฮะ
ต้นอะไรไม่รู้
ไปอ้าวเจออีกแล้วครับ6 ตัว นี่6 ตัว
ไหนไหนอ่ะ
เนี่ยตามต้น
โอ๊ยเฮ้ย
ไม้บางทีมีนะ
เฮ้ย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 
อ้าว โอ้8 ตัวนี่กำลังเดินเลยเพื่อนๆอ้าว15
หน้าไปดิ
กดอะไร
ไลค์ครับกดกระดิ่ง
กด subscribe
ครับ
กดทุกอย่างเลยนะ โอเค แล้ว
ไหนไหนไหนขอเทสก่อน
วันนี้peud peed TV มาบุกอะไรครับ
มาหุบป่าตา
มาบุกที่หุบป่าตาด ปื๊ดปี๊ดทีวีไหนไหน
นี่ดูไฟฉาย นี่ดูไฟฉาย
โอ้โห
มืดเราค่อยฉาย
อ่ะมาตามกันไปครับเมื่อยหน่อยนะ <laughs>
เดี๋ยวไฟหมด
เป็นไงน้องปี๊ด
มันเข้าไม่ออก
ไม่เป็นไรเอาอันใหญ่สะใจเลย
เอาไหวไหม ไหวไหมปิดก่อนปิดก่อน
ปิดก่อนเยี่ยม โอเค
ปื๊ดเดินรอพ่อกับแม่ด้วยนะ
ไม่เป็น
<laughs> โอเคเราเก็บไฟไว้ฉายในถ้ำนะ
ปื๊ดเดินรอพ่อกับแม่ด้วย
ค่อยๆไปเรื่อยๆ
เดินดูหอยท่งหอยทาก
เดินขึ้นเขาอะไปเรื่อยๆอย่าใจร้อนต้องค่อยๆเดินใช่ไหมเพื่อนๆ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเขาจะมีจุดแวะพักไปเรื่อยเอ๊ะตรงนี้เขาถ่ายหนังเรื่องอะไรนะน้องปี๊ดรู้ป่ะ
ถ้ำนาคี
ฮะ
มาเร็วๆ
ถ้านาที
นาคีเหรอแสดงว่าข้างในก็ต้องมี พญานาคใช่ไหม
ไม่รู้ล่ะ
ไฟให้
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินฮึบ โอ
คน้ รับไว้คนแก่
ใช่ รู้สึกถึงความเย็นไหมปื๊ด
เริ่มเย็นละ
ฮะ
เริ่มเย็นละ
ลูกน้องปี๊ดครับรู้สึกถึงความเย็นไหมครับ เฮ้ยเราเหมือนเรากำลังจะเดินเข้าตู้เย็นนะเนี่ยใช่ปะ ใช่ไหม
ถ้าเรารู้เข้าตัวเย็น หน้าตัวดี
เอาไว้ฉี่
นี่ระหว่างทางครับ
ไว้ขายตัวแมลง
ทำไมต้องฉายก็ได้เดี๋ยวไปในถ้ำไม่ค่อยฉาย
เก็บก่อนลูกเอาไว้เข้าถ้ำก่อน
ขอบอกนะ โอ้ ระวังลื่นนะ
โอ้มันเป็นน้ำเลย
ครับตะกี้ข้างล่างเขาก็มีให้เอามา
ทำไมล่ะ
เขาไม่เอามาเต็มเลยเขาเอาไปใส่มา
ย่าไหวไหมน่ะ
เต็มเลยค่อยๆไปค่อยๆไป
ถ่ายแล้วมันมืดไม่ต้องให้เห็นตรงหุบตรงโค้งๆเนี่ย
เดินกับพี่ก็ได้
มาตอนนี้เราเปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนมาเป็นกล้องโทรศัพท์แล้วพอเดินได้ถ่ายพื้นนะถ่ายพื้น พีทถ่ายพื้นไว้แล้วมากลางๆหน่อยตรงนั้นหิน มันจะลื่นในตรงที่มันมีน้ำ นี่เมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยเขาไม่ให้เข้าเพราะน้ำมันเยอะ โอ้โหจะบอกให้ว่าเส้นทางยังเป็น ธรรมชาติอยู่เลยนะพี่ปื๊ด พ่อไปส่งหนู
ผมมากันได้ไหม
ได้ ฮึบ มาสู่ที่โล่งแล้ว
เขามีถ้ำแค่นี้เหรอ
ใช่
ขากลับเราไม่ต้องกลับตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้พ่อก็มันไปสุดละมั้ง
เหรอ
ที่มันเป็นบันไดได้นั่นไง
ไม่รู้เลยเนี่ยพ่อก็ไม่เคยมา
อ่า
ลากไม้มาตามน้ำหัว
กิ้งกือวะเหรอ เห็นไหมลูก
เจอยัง ปีเจออะไร
คือสีชมพู
ไหนครับเพื่อนๆไหน ไหน วันนี้เรามาเจอแล้ว เรามาตามล่าหากิ้งกือสีชมพู ไหนขอแสงหน่อยเด้โอ้โหเพื่อนๆ
นี่เราเจอกิ้งกือสีชมพูแล้ว
ปิดแสง โอ้ปิดไฟปิดไฟปิดไฟโอ้ กิ้งกือสีชมพูจริงๆเลยนะเนี่ย เขาบอกว่ามีที่เดียวในโลก โอ้โหขอ โอเคใครเจอกันอ่ะ ปีดเหรอ
ป้าจะลงแล้วลูกคุณป้า
ไป
มาดูต่อ
นี่ครับ
ก็อยากดูเหมือนกันป้าดู
กิ้งกือสีชมพู <laughs> ไปเดี๋ยวข้างในมีอีก
นี่
นี่ครับเพื่อนๆโหสวยงามมากเลย หุบป่าตาดแนะนำเลยนะครับ peud peed tv มาบุกหุบป่าตาดใช่ไหมครับ โอ้โห
ป่าจากนี่ยุงเยอะ
ป่าตาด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  นี่ไงพ่อถ่ายไปเรื่อยๆเลยเนี่ย โอ้บรรยากาศเจ๋งมากเลย มาเลยพ่อถ่ายปี๊ดไม่วิ่งปี๊ดเดินกับพี่ปื๊ดเดินกับพี่ปื๊ด
กอไผ่ที่
เหรอ
กอไผ่ที่
ใช่เขาคอยมองที่พื้นนะ นี่มันมีกิ้งกือสีชมพูจริงๆนะ นี่มันเป็นลักษณะของป่านี่เลยป่าโบราณ ปี๊ดรอเดินกับแม่รอกับแม่นิดนึงรอกับแม่นิดนึง
หมาโบราณ
โอ้
อ๋อดูหน่อยดิ
เดี๋ยวสิพ่อกำลังดูอยู่
อะไรอ่ะ
พ่อถ่ายหนูอยู่ไง ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป นี่เห็นไหม
เข้าถ้ำอีกแล้วเหรอ
เขาให้เดินในเส้นทางไอ้ตรงนั้นอันตรายเขาไม่ให้ไป
นั่นเหรอพ่อถ้ำ
ใช่ใช่เนี่ยตรงนี้น้ำนะ ฝนตกน้ำมันเยอะ
เนี่ยมันสะท้อนด้วยมันสะท้อน
ใช่
เนี่ยดูดิมันสะท้อนมันนี่
ใช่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 
เก่ง
ปี๊ดเป็นไงบ้างครับเจอกี่ตัวแล้ว วันนี้เรามาทำภารกิจ
นี่มันสะท้อนมัน
เราเจอกิ้งกือไปหนึ่งตัวแล้วใช่ไหม สีชมพู
ตรงไหนตรงไหน
ตรงบันไดทางลงอะครับ ตัวจี๊ดเดียว
หาไม่เจอ
สวยสวยสีชมพูจริงๆมันตัวเล็กนิดเดียวเอง มันจะชอบ
หาตัวใหญ่
มันเหมือนอะไรอ่ะเหมือนตะเข็บ
ตัวใหญ่ หาตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่ตัวใหญ่ไม่มีมันมีตัวจิ๋ว
ถ้ามีตัวใหญ่หรือที่ดู
นะ เดี๋ยวตรงตอนบันไดขากลับอะครับ จะอยู่ตามพื้นผมเจออยู่ตัวเดียว อ่า ปื๊ด
ชมพู
ชมพูเลยครับสวยเลยครับ
เอามาที่
เย็นฉ่ำนะครับ โอ้โห น่า
ไม่บอกว่ามีเข้าถ้ำอีก
ตามดู ก็ข้างในไงเนี่ยมันเหมือนกับป่า อะไรนะป่าไดโนเสาร์เลยป่ะ
ถ้าป่าไดโนเสาร์ตอนที่มีไดโนเสาร์อ่ะ
เหมือนไหม เหมือนป่าที่มีไดโนเสาร์เลยไหมฮะ
ต้นอะไรไม่รู้
ไปดูไหมล่ะ จะแวะดูป่ะล่ะ พักเดินหรือจะเดินไปเรื่อยๆก็ได้อ่ะค่อยๆเดินโอ้นี่ไง ปากถ้ำ โอ้สวยไหม แต่ระวังลื่นนะ ใช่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  โอ้โหนี่เพื่อนๆสวยงามมากเลยเป็นช่องเขาเลยนะเป็นถ้ำโค้งๆ
เดี๋ยวเขาจ่อมันนะ
นี่ บรรยากาศอันนี้เป็นธรรมชาติเลย
นั่งตรงหินนี่ถ่ายกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาถ่ายให้เรียบร้อยก่อน
เข้าพวก
นี่มาทางนี้ก็ได้มาลูกปื๊ดมา ได้หมดได้หมดได้หมด มาเลย ข้างบนเราไม่กล้าให้เด็กเดินนะเพราะว่ามันลื่นมาก
มันไม่ลื่นเพราะว่ามันมี แล้วเขาเอาอะไรมาอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ก็เป็นพวกใบเนี่ยใบจากใบอะไรพวกเนี้ย
มันถึงไม่ลื่นนะที่มันเลยโคลน
ก็กันก็มันก็ความลื่นน้อยกว่าหินไง แล้วเดี๋ยวเราไปโซนนี้ สายขากลับ
หาย
ตอนนี้
ปิดแล้วปิดแล้ว
ภารกิจของเราคือ
ปิดไฟฉายล่างด้วยมันมี
หากิ้งกือตัวที่สอง มาเร็ว ใครจะเจอกิ้งกือตัวที่สองเดิน ตอนนี้เราภารกิจ ตามหากิ้งกือ
นี่ไงเจอแล้ว
ตามหากิ้งกือตัวที่สองดูได้ใครจะเจอก่อนกัน
แล้วก็จะเดินถอยหลังเพื่อ
ก็ถ่ายพวกหนูไง ฉายพื้นไว้ฉายพื้นไว้ นี่นะ
ตาย
กิ้งกืออาจจะเจอแถวๆที่มันมีต้นไม้หรือเป็นพวก อะไรนะ มอสหรือไลเคนใช่ไหม ทั้งปื๊ดทั้งปี๊ดแหละ
ปีด
ตอนนี้เราจะเจอไหมครับ เราอยู่ในหุบป่าตาดโอ้โหนะ บรรยากาศเหมือนในนี้เลย อะไรนะ ป่าจูราสสิก เหมือนที่เราดูในหนังจูราสสิกเวิลด์เลย อ้าวเพื่อนๆเราเจอแล้วครับนี่
อุ้ยกิ้งกือ
แทแลมอย่าฉายครับอย่าฉายครับ แทแลม
ยากิ้งกือ
แทแล
พี่คนนั้นอ่ะ
ม แทแลมนี่อีกตัวหนึ่งนี่
อุ้ยสองตัวเลย
แทแลมแทแลมนี่
เอาไปพ่อไป
มีสอง
เขาบอก โอ้ยแน่แน่
นี่เจอแล้วเจอแล้วกิ้งกือสีชมพู เห็นไหมเห็นไหม มาแล้วมาแล้ว ใช่วันนี้เราเจอไปแล้วครับสองตัวนี่อีกตัว พอเจออีกแล้วนี่สี่ตัว
เฮ้ยเจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว <laughs> เป็นไง วันนี้เราเจอแล้วครับหนึ่งสองสาม
มันเหมือนตะขาบเลย
ใช่เดินเจอสี่ตัว ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อย ห่างๆหน่อย พอเจออีกแล้วครับห้าตัว <laughs> เป็นไงบอกเพื่อนๆได้กิ้งกือสีชมพูไหม ห้าตัว ค่อยๆเดินเดี๋ยวก็จะอ้าวเจออีกแล้วครับ หกตัว นี่หกตัว
ไหนไหนอะ
ใช่ใหญ่สุดแค่นี้ นี่หกตัวนี่ไงเดินอยู่
ตัวแล้ว
หกตัวแล้วครับ วันนี้เราจะเจอถึง10ไหมครับมันจะอยู่ตามต้นไม้ตามโขดหินนี่แหละ ถอยหน่อยนะ เดี๋ยวครับพ่อหาอยู่
พ่อระวังหลัง
ครับ
มีไม้มีไม้
มีไม้เนี่ยชอบอยู่
เฮ้ยแล้วพี่คนนั้นไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวก็เจอแล้วล่ะ
ข้างหลังเราหรือเดิน
ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขาอยู่ข้างหลัง
ระวังระวังย่าระวังนะ ไปแล้วพี่ก็คงเจอแล้วล่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากเจอ
หกตัว ช้าๆครับถอยหลังนิดนึง มีครับ ต้องค่อยๆมองครับเดี๋ยวก็เจอครับ
พ่อเจอไป5 ตัวเรียก
ปีเจอปีเจอ
พี่เจอเหรอเมื่อกี้
ปีเจอตัวแรกไง
พ่อเจอไป5 ตัว
นี่ก็น่าจะโดนเหยียบไปแล้วครับ
เฮ้ยกิ้งกือเสียงบุยอีกแล้ว
อ้าว7 ตัวครับแต่โดนเหยียบ บางทีเขาไม่เห็นไงตัวมันเล็กไง
เขาไม่รู้สิ
เนี่ยตามต้น
โอ๊ย
ไม้เนี่ยบางทีมีนะ
เฮ้ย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 
อ้าว โอ้8ตัวนี่เพิ่งโดนเหยียบป่ะเนี่ยใช่ไหมหรือมันกินลูกไม้อยู่อ๋อกินลูกไม้อยู่ยังไม่โดนยังไม่โดน
เขาไปเขี่ยมันทำไมมันไม่รู้นะ
พ่ออยากรู้ไงว่ามันไอ้นี้เปล่าเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ8แล้วอันนี้9ตัว ว
พ่อ10ตัวนี้
อ้าวนี่10 ตั
11 ตัว 11 ตัว
ว ไหนไหนไหน
11 ตัว
ไหนไหน
ตัวโอ้ย
ไหน11 ตัวเลยเหรอโอ้โห
อะไรเนี่ย
เท่าไหร่ละ11แล้วครับ11แล้วครับ11แล้วครับถอยหน่อย
เมื่อกี้หนูเห็นนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ในนะ
อ้าว12 ตัว โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
พ่อ 13 ด้วยเข้ารูไปแล้ว
เหรอ 13เข้ารูไปแล้วเหรอโอ้สวยอ่ะ
เข้ารูไปแล้ว 13
ตัวชมพูจริงๆนะเนี่ย
นี่พ่อ 14
เนี่ย 14ตรงนี้เลย
ไหน ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
14 นี
โอ้ 14ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
่
ค่อยๆเดินนี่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 
15
นี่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 กำลังเดินเลยเพื่อนๆ15 ตัวแล้วเดินดีๆช้าๆระวังเหยียบนะ
เฮ้ยมันหลบเราด้วยพ่อ
ระวังเหยียบนะ
พอเดินตัดหน้าหลบเลย
นี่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 ใช่ป่ะ
16 ตัว
16 ตัว
17 พ่อ17 17 18
ไหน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  นี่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 
19
17ไหน
18 19
18โอ้โห 19
20 20 20 20 20
โอ้20เอาแล้วนี่ 21 21
20 21 21 21 21
21 โอ้โห21แล้วเพื่อนๆมีอีกไหมมีอีกไหมปิ๊ด
21 ตัว นี่ ถามจริง
มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ตามโขดหินมีไหมสังเกตดีๆนะ
1 ตัว หนูเจอไป6 ตัว
โอ้โห ฮึบฮึบ21 ตัวแล้วครับ มีอีกเปล่าเนี่ยมีอีกเปล่า
หมดแล้ว
ระวังเหยียบนะเดินดีๆนะ
หมดหรือยัง
โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศในหุบป่าตาดใช่ไหมครับ peud peed tv วันนี้เจอกิ้งกือไปเท่าไหร่
21
21 ตัว หุบป่าตาดนี่อยู่จังหวัดอะไรนะลืมละ
อุทัยธานี
อุทัยธานีอย่าลืมฝากอะไรนะปิ๊ด
กดติด
ตาม
ถ้าชอบกด
หันหน้ามาสิ
กดอะไร
ไลค์
ถ้าชอบ
ไลค์ไลค์ครับกดกระดิ่ง
กด Subscribe
ครับกดกระดิ่งกดกระดิ่ง
กดทุกอย่างเลยนะ โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีครับ นี่นะสวยจริงๆนะจะบอกให้นะโอ้โห นะป่า อย่างในหนัง Jurassic World เลย
ใจจับ